มวยเอกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาดู อนันตศักดิ์ครับศอกขวานกางเกงสีชมพูคลิปเหลืองครับเจอกับดวงแก้วหิรัญรัตน์ คู่นี้นี่แหมใครๆก็อนันตศักดิ์แบเบอร์ครับ ขึ้นมาในต่อ 5-2 เลยเพราะมีทั้งศอกทั้งหมัดในขณะที่ดวงแก้ว ว่ากันว่าหัวใจไม่เต็มร้อยเจอมวยอาวุธรุนแรงทุกรูปอย่าง อนันตศักดิ์นี่เชื่อว่าทนไม่ไหวทานไม่อยู่ แต่ว่าปรากฏว่าการหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ครับเพราะว่า อนันตศักดิ์นี่เป็นต่ออยู่ 5-2 อยู่ 2 ยกแต่หลังจากนั้นสู้จังหวะฝีมือของดวงแก้วไม่ได้ และอีกอย่างครับดวงแก้ววันนี้มาใหญ่ครับเตะ อนันตศักดิ์ล้มระเนระนาดไปแพ้แบบพลิกล็อกครับเรียกว่าต่อจนแพ้ไปเลยครับ ดวงแก้วมาใหญ่ครับวันนี้ เรียกว่าน้ำหนักได้เปรียบกว่า อนันตศักดิ์นั้นต่อยเขาไม่หล่นฟันเขาไม่แตกก็เลยลำบากเลยครับ และมวยคู่นี้ก็พลิกล็อกพอสมควรกางเกงสีฟ้าคนนี้ครับชนะคะแนน ยกที่ 4 นะครับ คัดโดนฟันศอกดักซะอีกนะ ว่ากันว่าดวงแก้วคนนี้นะครับถ้าหากว่าแหมหัวใจเต็มร้อยสักอย่างนี้ ใครก็ชนะเขาลำบากเพราะว่าอาวุธแพรวๆรูปมวยสวยครับสายตาดี แต่ว่าใจไม่ค่อยเต็มร้อย อนันตศักดิ์หลวมเข้าไปก็โดนเตะกินเปล่าบ่อยครับ พยายามจะไล่เหมือนกันแต่ว่าไล่ไม่ทัน ก็ดวงแก้วนี่ก็แป๊บแป๊บแป๊บ เอาครับยิงหมัดแกไม่กลัวแล้วตอนนี้มั่นใจทีบยันหงายเก่งไปเลย พอเหมือนกันครับ คุณบี้บางเล่ครับลูกพี่ของดวงแก้วยิ้มร่าทีเดียวครับ <laughs>